ที่มันจะมีแม่น้ำลำธาร
ใช่ใช่มีน้ำด้วยทางโน้น
ใช่ทางไหน
นี่ทาง
ทาง
ใต้ฝั่ง ขวาสุด
เดินไปดูได้ไหม
อันนี้ไอเรื่อง
ไม่ก็นี่ตามพี่เข้าไป
เอาเทียนมาให้พี่เนี่ย
อีกแล้ว
ทางนี้
ทางนี้มืดมากเลย
ที่พ่อลงไปไงตอนนั้น
เราจะลงไปตรงนี้
ไม่ที่พระพาลงไปเขาบอกว่าลงไปจะไปเจอหินเป็นแก้วอะไรนะ
อ๋อ ไอที่เป็นเจดีย์ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เขาบอกเป็นหินเป็นแก้วเป็นเกล็ดสวยข้างล่างเขาบอก
อ๋อ มีค่ะมีตรงนี้
แต่ว่าเรา
ตรงนี้มันแค่
เคยมีคนลงไปไหม
เคยค่ะ
หลายคนแล้ว
โอ้ยหลายคนมากเลย
ไม่ตอนนั้นพระมาไปไม่ถึงไง แล้วหายใจออกไหม
ก็ออกอยู่ค่ะ
มัน มันอ่อนๆละ
พอได้แต่ออกซิเจนน้อย
ใช่ค่ะ
ลงมาครั้งแรกโอ้โห
อันนี้เพิ่งลงครั้งแรกเหรอ
อันนี้หนูลงหลายรอบมาก
ไม่น้องเขานี่
ครับ
เพิ่งลงครั้งแรกเหรอ เอาไม่เคยลงเหรอ
ไม่ ลงมาสูงสุดก็ตรงเนี้ยแหละ
เหรอ
พี่มาร์คกับลุงตารอบที่แล้วอะ กับพี่ปานี่สองรอบอะ
นี่แต่ก่อนพระมาพามาถึงตรงนี้ตรงที่แคบๆนี่แหละ
อ๋อ
โอ้
ตกใจ ตรงนี้
ทางไหนนะ10 กิโลไปทางนี้เหรอ
ก็สัมผัสได้ถึง
ใช่ค่ะ
มันตื้นขนาดนี้อ่ะ
บรรยากาศ ถ้าสัมผัสได้ถึงบรรยากาศออกซิเจนเริ่มลดลงนิดนึง
ลองส่องดูค่ะตรงนี้แหละค่ะ
อ้าย
ตอนนี้น่าจะประมาณ
น่าใช่
ใช่ไหม
83%
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ปะ
นั่นแหละ
เนี่ย
พ่อเรามาดูดิ
ไม่รู้ดิ
มันมีเยอะ
เออ
เนี่ยใช่ไหม
ลงไปมันจะแคบลงไหม
เออพ่อจะกิ้งลงอันนี้มันจะขึ้นป่ะ
ลงไปมันจะแคบลงเรื่อยๆไปเนี่ย
โอ้ยไปเก็บโทรศัพท์ก่อนดีกว่า
น้องน้องไม่เคยลงเหรอ
ไม่อะ
ไม่เคยลง
เคยลงก็ถึงตรงเนี้ยแหละ
แค่นี้เหรอ
อ่ะแล้วก็พ่อก็มาตามเลย
เนี่ยใช่ไหมคะ
อ๋อพ่อก็มาตามเลยเหรอ
อ๋อใช่ไหมนั่น
พอแล้วมั้ง ให้น้องเดี๋ยวเอาเข้าที่ไปได้นะไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
นี่แหละค่ะ
พ่อนั้นใช่ไหม
ไหน
สีขาวอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยยากจัง
อะไร
ลองส่อง
สองนี่แหละค่ะ
ไหนใช่ไหม
เอาโทรศัพท์ดู
แล้วพ่อก็มาดูดิ
เขาบอกลงไปอีกไหมน้องเคยลงสุดแค่ไหน
สุดถึง
อุ้ยข
ยืนได้เลยค่ะ
นาดส่องไฟ
เคยลงไปสุดไหม
คะ
ขนาดส่องไฟฉายยังมองส่องไม่ถึงเลย
เคยลงไปสุดไหม ไม่น้องเขาเคยลงไปสุดไหม
พ่อ
สุดถึง10 กิโลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สุดแค่ว่ายืนได้อะ
ยืนได้เคยไปค่ะ
อีกไกลไหมนี่
ก็อีกนิดหนึ่งค่ะ
ลงไปแล้วมันเห็นเหมือนเกล็ดแก้วไหม
ไม่อะค่ะ
อ๋อน้องนั่นไปละ
เฮ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้ไหนเก็บตรงไหน
นี่ไงคะ ก็นี่ไง
อืม
ตอนนี้ทำไมเงียบจัง
อีกนิดนึงอ่ะไปไหม
อีกนิดนึงเหรอยืนได้
ใช่ค่ะ
เอ้ยบรรยากาศตอนนี้
นิดนึงประมาณกี่เมตร
ออกซิเจนตอนนี้70แล้วนะเฮ้ย
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
ฮะ
ไม่ทราบ
แต่ว่าไม่เยอะมากใช่ไหม
แต่ไม่เยอะมาก
ถ้าลงไปเรื่อยๆเจอลำธารไหมครับ
ไม่เจอ
จะลงไหมล่ะหรือจะอยู่แค่นี้
ทำไมมันดูเย็นชื้นจังไปลงไปเลยลงไปเลยอีกนิดนึง
จะลงไหมหรือจะอยู่แค่นี้
จะลงไป
ไหนอีกนิดนึงขนาดไหนประมาณกี่เมตร
ไม่รู้
ทำไมมันมืดอ่ะ
ไม่มืดหรอก
เดี๋ยวถ้าลงมาจะลงไปทางนั้นก็ได้เพราะ
เนี่ยยืนได้แล้วเหรอ ยืนได้แล้วเหรอ
ยัง ลงไปตัวอุ้ยตู้ เกือบเสียลายมือแล้ว
ไหวไหมเนี่ยโต้จะไหวไหม
ไหวบรรยากาศตอนนี้ออกซิเจน 64%
เราดูแลลุงมาได้ตอนขึ้น
ได้เลย
เออ ต้องดันขึ้น
ต้องดันตูดลงมาไม่ได้นะ
นี่
เอาลงมาทางนี้เหรอ
น้องเขาไม่เคยลงมาด้วย
ต้องเท่าไหร่
อันนี้มันกว้างขึ้นเลย
เนี่ย
ทำไมสัมผัสได้
พ่อเขาจะมาเรียกอีกไหมเนี่ย
แต่ยังพอรู้ทางลัดอยู่
ใคร
พอยังรู้ทางลัดอยู่อะ
นี่เอาน้องไม่ระวังนะไฟฉายไม่มีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่มี
ตะวันไปส่งให้เขาหน่อย
นี่ตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไปได้อีกเหรอ
นี่ค่ะยืนได้แล้ว
อ๋อโอ้สุดยอดถึงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเส้นนี้คือเส้นอะไร
ยืนได้แล้วเนี่ย
เก่งมากเลย
โห จะไปถึงก็ผ่านแล้วค่ะพี่
พอแล้วแค่นั้นพอแล้ว แค่ยืนได้ก็พอแล้ว
ไหนอะตรงไหนตรงไหน
น้องเขาก็ไม่เคยมาหรอ
ไม่ใช่เคยลงไปดู เอ้ย
พอแล้ว
ก็ ฝรั่ง ฝรั่งค่ะ แต่มีคนเยอะ
เนี่ยบางคนก็ลงช่องนี้ใช่ไหม
คนมาเขาบอกว่าเจออะไรนะ
ก็บางคนเขาลงทาง
ก็เจอ
ใครไปนะ10 กิโลใครไป
เกตงามเลยค่ะ
มีพระอาจารย์เขาเคยลงไปด้วยครับ
เป็นเรือแบบว่าเหมือน เรือโบราณ
โอ้ มาถึงแล้ว ไหน นี่
เออ
ตอนนั้นพระบอก
นี่อะไรเนี่ย
อ๋อเขาให้หยุดแค่นี้นะ
ใช่ถ้าเกินไปนิดนึงก็ต้องขายแล้วค่ะพี่
คานแล้วไปรอดอีกไหม อ๋อนี่เป็นหินตัวนี้ไง ที่ท่านบอกไว้อันนี้มาอีกหรือตกลงมา
น่าจะ มาเองเนี่ย
อุ้ยตรงคานเลยเนี่ย
อ๋อแต่ไม่เคยไปใช่ไหม
ใช่ค่ะไอ้นั่นไม่เคยไปมาถึงสุดไปแค่นี้แหละ
อุ้ยค้างคาว
อุ้ยระวัง
อะไรพ่อ
มีค้างคาวเลยมันไม่เคยมีคนไปไงไม่ค่อยมีคนไป เอาดูแค่นี้พอแล้ว
มีคนไปปีที่แล้วปีครั้งเดียว
ใคร
แค่เราคานไปมองดูก่อนได้ไหม
โต้ไปไหมล่ะ
ว่าไหม
เอากล้องไปดิ
ไปไหม
เห็นไหมล่ะ
ไปดิมึงนำหน้า
ไปเอากล้องไปดู ไปกล้องมาไปดูนี่
คานไกลไหมนี่
โอ้โหอันนี้ไม่รู้